สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับรอบวันคริปโตคนดีคนเดิมอีกเช่นเคย วันนี้วันอังคารที่ 11 เดือน 11 วันนี้ไม่มีเหตุการณ์ลดแลกแจกแถมเหมือน 10 เดือน 10 นะครับ ก็ค่อยยังชั่วหน่อย มาดูบิตคอยเช้านี้ก็มีการดีดกลับขึ้นมาจากแสนต้นๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยเหมือนจะติดแนวต้านอยู่แถวๆ160,000 แล้วก็ 107,000 อยู่นะ น้องเล็ก Ethereum ก็เกือบหลับแต่กลับมาได้นะครับ ตอนนี้ 3,600 ดอลลาร์ก็ยังตื้อๆตรงแนวต้านเหมือนกัน ฝั่งเอาคอยก็กลับมาคึกคักนะครับ โดยเฉพาะของ Uniswap เนี่ยตอน peak ๆเลยดีดถึง 50%เลยนะครับ หลังมีข่าวเปิดตัวข้อเสนอใหม่ที่ชื่อว่า UNIfication ที่เรียกได้ว่าจะมาเผาเหรียญแบบเบิ่มๆเลย ข้อเสนอนี้ที่สำคัญเลยก็คือจะเป็นการยกระดับแล้วก็ปรับโมเดลของ Uniswap นะครับให้ดึงดูดนักลงทุนให้เข้ามามากขึ้น อย่างแรกเลยก็คือจะมีการเผาเหรียญนะครับ100 ล้านนะคิดเป็น 16%ของ supply ในตลาด แล้วก็จะเปิดระบบเก็บค่าธรรมเนียมที่เรียกว่า Fee Switch นะครับที่จะเก็บค่าธรรมเนียมจากการเทรดบางส่วน แล้วก็จะเอารายได้ตรงนี้เนี่ยไป burn โทเค็นซึ่งการเผาโทเค็นเราก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่าจะทำให้ supply ลดลงนะแล้วก็เพิ่มความหายากของเหรียญมากขึ้น ต่อมาก็จะเป็นระบบโปรโตคอล Free Discount Auction นะครับที่จะให้มีการประมูลสิทธิ์ในการเทรดฟรีค่าธรรมเนียมบนโปรโตคอลนะคนที่ชนะก็จะต้องจ่ายเป็น UNI นะครับแล้วก็จะเอาเหรียญพวกนั้นไปเผาอีกทีนึง หลักๆ อันสุดท้ายก็จะอัปเกรด Uniswap V4 นะครับให้มี Hook Aggregator นะที่จะดึงสภาพคล่องจากหลายโปรโตคอลเนี่ยมารวมกันได้นะครับทำให้ค่าธรรมเนียมทั้งหมดเนี่ยจะไหลกลับเข้ามาเพื่อเผาเหรียญ UNI ได้นั่นเอง ตัวของ Fear and Greed Index อยู่ที่ 26 จาก 29 นะครับแต่สถานการณ์ของตลาดเหมือนจะเริ่มดีขึ้นนิดหน่อยนะเพราะเหมือนรัฐบาลอเมริกาเนี่ยอาจจะกลับมาเปิดทำการในเร็วๆนี้เมื่อวานมีข่าวว่าวุฒิสมาชิกสหรัฐลงมติ 60 ต่อ 40 เสียงนะครับในการลงคะแนนเบื้องต้นที่จะเปิดทางเนี่ยไปสู่การผลักดันร่างกฎงบประมาณชั่วคราวเพื่อให้หน่วยงานของรัฐบาลกลางเนี่ยกลับมาทำงานได้ตามปกติ ก็ตรงนี้แหละครับจะพาไปสู่การยุติการ shutdown ที่ยืดเยื้อมากว่า 40 วันแล้วนะและล่าสุดนะครับก็มีข่าวว่าตัวของวุฒิสภาเนี่ยเตรียมผ่านร่างกฎหมายยุติการ shutdown ในคืนนี้ด้วย ในฝั่งของป๋าทรัมป์ที่จะประกาศเอาเงินจากการเก็บภาษีจากต่างประเทศเนี่ยมาแจกให้คนรายได้ต่ำแล้วก็ปานกลางคนละ 2,000 ดอลลาร์ล่าสุดแกออกมาบอกนะครับว่าเงินส่วนเกินจากตรงนี้เนี่ยจะเอาไปลดหนี้ของประเทศด้วยนะครับและก็ฝั่งผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเตือนว่าเป็นไปได้ยากนะที่จะทำให้เกิดขึ้นจริงได้ ซึ่งจะเกิดหรือไม่เกิดนะครับเราก็ต้องมาติดตามดูไปด้วยกันยังไงก็มาดูข่าวคริปโตของเรากันต่อนะครับตัวของพ่อรวยเนี่ยออกมาย้ำอีกสักครั้งให้เธอฟังฉันนะครับเกี่ยวกับมุมมองของสินทรัพย์ต่างๆ พร้อมได้คาดการราคาในปีหน้า แกออกมาเตือนว่าวิกฤตใหม่กำลังมานะครับและตัวแกเนี่ยเลือกที่จะเก็บของเพิ่มแทนที่จะขายออกนะซึ่งมองไว้ทองคำนะครับเหนาะๆเลยก็คือ 27,000 ดอล silver 100 ดอลลาร์นะครับแล้วก็บิตคอยเนี่ย 250,000เนี่ยต้องมาแน่แม่จ๋าแถมแกยังบอกว่า Ethereum ก็จะมาเหมือนกันนะครับเพราะเป็นบล็อกเชนที่อยู่เบื้องหลังของ stablecoin ทั้งหลายแหล่ที่กำลังวางรากฐานเป็นระบบการเงินของโลกอยู่ ซึ่งแกเนี่ยได้มุมมองนี้มาจากพี่ทอมลีนะครับนักวิเคราะห์ของ Fundstrat และพ่อรวยก็ยังเชื่อในกฎการเงินอย่างเกรแชมแล้วก็เมดคาฟนะครับที่บอกว่าเงินแย่จะไล่เงินดีออกจากระบบ ซึ่งหมายถึงรัฐบาลเนี่ยพิมพ์เงินมามากๆ เงินก็จะด้อยค่าลงนะครับและมูลค่าของเครือข่ายเนี่ยจะโตตามจำนวนผู้ใช้ ซึ่งในที่นี้เนี่ยก็หมายถึง Bitcoin แล้วก็ Ethereum นะทำให้มั่นใจว่าทั้งสองเนี่ยจะโตในระยะยาวแน่ ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อคืนป๋าเซลเลอร์คนดีคนเดิมของเราเพิ่มเติมคือสอยเพิ่มอีกแล้วนะครับ 487 Bitcoin ตอนนี้ถืออยู่ 641,692 BTC ต้นทุน DCA เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 74,000 ดอลลาร์ ไม่ใช่แค่เจ้าเดียวนะครับ ตัวของ Stripe ก็ซื้อด้วยเหมือนกันนะ 1,567 ตอนนี้เนี่ยบริษัทอยู่ที่อันดับ 14 นะครับ ถืออยู่ 7,525 Bitcoin เข้าไปแล้ว แม้ก่อนหน้านี้นะครับ ช่วงหลุดแสนไปเนี่ยใครช้อนทันก็เรียกได้ว่าสวยเลยทีเดียว ถัดมาเป็นข่าวดีในฝั่งของ Regulator นะครับ ตัวของสรรพากรอเมริกาหรือ IRS เนี่ยออกแนวทางการกำกับใหม่นะ ให้ Trust ที่ลงทุนใน Digital Asset เนี่ยเอาเหรียญไป Stake แล้วก็เอามาแจกจ่ายให้กับรายย่อยได้ โดยแนวทางใหม่นี้สามารถทำได้โดยไม่ขัดต่อข้อกำหนดด้านภาษีแล้วนะครับ แต่ Trust จำเป็นต้องจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็ต้องถือเงินสดบวกกับหน่วยของสินทรัพย์ดิจิทัลประเภทเดียว รวมถึงต้องมีผู้เก็บหรือ Custodian นะครับ พร้อมกับระบบบริหารความเสี่ยงที่ชัดเจนถึงจะทำตรงนี้ได้นั่นเอง ทางรัฐมนตรีการคลังสกอตต์เบเซนต์แล้วก็ที่ปรึกษาอาวุโส ConsenSys นะครับเห็นตรงกันนะว่านี่เป็นอีกก้าวสำคัญนะครับให้กับการ staking โดยไม่ขัดต่อภาษี แล้วก็ยังอยู่ภายใต้การดูแล และอีกเรื่องที่น่าสนใจก็คือวุฒิสภาอเมริกาเนี่ยได้เปิดเผยร่างกฎหมายโครงสร้างตลาดคริปโตหรือ Clarity Act คร่าวๆออกมาแล้วนะครับเพื่อกำหนดขอบเขตอำนาจของ CFTC แล้วก็ SEC ในการดูแล Digital Asset ซึ่งตัวแทนจากพรรค Republican แล้วก็ Democrat ได้เผยร่างกฎหมายนี้นะครับเบื้องต้นจะให้ CFTC เนี่ยดูแลการซื้อขายคริปโตแบบ spot แถมได้นิยามคำศัพท์ในอุตสาหกรรมคริปโตนะครับเช่นบล็อกเชน DeFi เพื่อกำหนดการกำกับดูแลเนี่ยภายใต้ CFTC ด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนื้อหาในร่างกฎหมายบางส่วนก็ยังเปิดให้มีการแก้ไขอยู่นะครับว่าอันนี้ควรอยู่ภายใต้ SEC ไหมหรือ CFTC ดีซึ่งการเปิดเผยคร่าวๆนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการคืบหน้าของการกำกับไปอีกขั้นนะครับซึ่งอนาคตจะเป็นยังไงต่อจะออกมาตอนไหนก็มาติดตามดูไปพร้อมกัน ก็จบกันไปแล้วนะครับกับข่าวที่นำมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้นะถ้าตกหล่นอะไรไปก็เม้นมาเสริมกันได้เหมือนเดิมนะครับยังไงก็อย่าลืมรัดเข็มขัดดูแลพอร์ตของท่านกันไว้ด้วยนะ จะได้รับมือกับสถานการณ์ของตลาดไม่ว่าจะขึ้นหรือลง แล้วก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามให้รอบวันนั้นคริปโตไปด้วยจะได้ก้าวทันไปด้วยกันสำหรับวันนี้การยุติ shutdown กำลังมา แต่ลาไปก่อน สวัสดีครับ